ถ้าเปรียบชีวิตที่พบความสำเร็จ ดังเช่นตึกสูงตระหง่าน ย่อมมีรากฐานของความมั่นคงที่ก่อเกิดจากพื้นดิน แต่คนเรานั้นชอบที่จะมองตามที่ใจ ให้ความชื่นชมก้อนอิฐก้อนหินที่เปล่งประกายอยู่ที่ชั้นยอดบน ก็เพราะว่าอิฐก้อนนั้นได้ร่วมแบ่งปัน ให้กับคนหลายคน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับที่บริเวณแม่น้ำแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับมีศูนย์การเรียนรู้เล็กๆแห่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในวิถีพุทธให้กับเยาวชนในพื้นที่โดยผ่านกิจกรรมแบบพี่สอนน้องโดยมีพระภิกษุนะครับเปรียบเสมือนกับอิฐก้อนแรกแล้วก็มีอิฐก้อนเล็กหลากหลายก้อนนะครับร่วมกันบุกเบิกโครงการนี้ให้เกิดขึ้นมาได้ และในวันนี้ครับผมจะพาอิฐก้อนหลังอย่างน้องไบรท์นะครับร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ด้วยแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมไปพร้อมๆกันกับอิฐก้อนแรกวันนี้ครับ ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่วันนี้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก ทำให้ผมได้รู้จักกับโครงการโครงการหนึ่งครับที่ใช้ชื่อว่าบ้านพี่สอนน้องห้องเรียนนอกกะลา และจากภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทำให้ผมสนใจที่จะตามไปดูว่าที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรเพื่อชุมชนและสังคมบ้าง และการเดินทางมาเรียนรู้ในครั้งนี้ผมก็ได้ชักชวนน้องไบรท์พงเทวินอนันตทัศน์ลูกชายของนักดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดังอย่างคุณอาสีเพื่อคนด่านเกวียนเดินทางไปกับเราด้วยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องไบรท์ซึ่งเป็นอิฐก้อนหลังของเราในวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ผมพาน้องไบรท์มาที่ห้องเรียนนอกกะลาที่พูดอย่างนี้ได้นะครับก็เพราะว่าที่นี่นะครับเขามีกิจกรรมรวมตัวของเด็กๆซึ่งเป็นเด็กในชุมชนนั่นแหละครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปตามหาน้องมิ้นก่อนเพราะว่าน้องมิ้นเนี่ยจะเป็นคนที่น้องไบรท์เนี่ยจะต้องมาเรียนรู้ชีวิตกับเขาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามหาน้องมิ้นกันครับ ไป เป็นไรตื่นเต้นหรือเปล่า <laughs> ที่มาจากรายการอยู่ตอนแรกครับผมแล้ววันนี้จะแนะนำก่อนพี่ก็จะพาพี่ไบร์ทนะเขามาอยู่เรียนรู้กับน้องมิ้นนะครับเพราะน้องมิ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าเรียกว่าสืบสานเจตนารมณ์ของพระครูใช่ไหมครับครับผม วันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันนะทำไมเด็กเยอะแยะเลยครับ
ก็มีจากเด็กรักบ้านอะไรมาค่ะ มามาทำกิจกรรมที่บ้าน มาให้แลกเปลี่ยนด้วย
อ๋อ ครับผมเด็กรักปลายน้ำเจ้าพระยาใช่ป่ะครับผมเป็นเด็กปากน้ำบ้านพี่เอง <laughs> พี่จะฝากน้องไบร์ทพี่ไบร์ทของน้องมิน <laughs> อยู่เรียนรู้แล้วก็มีอะไรก็ดูแลพี่ไบร์ทด้วยละกันได้ไหมครับครับผมขอบคุณมากอ่ะน้องไบร์ทเชิญเลยครับ ครับ อยู่กับน้องมินนะอืม
เรียนกัน
เรียนรู้อ่ะเล่นลูกแก้วกันเลยปะ
ไปหาหลวงพี่
อ๋อครับ แล้วหลวงพี่ทำอะไรอ่ะ
หลวงพี่ก็ช่วยช่างทำแผล
เอาหลวงพี่มาช่วยอ่ะ
หลวงพี่เนี้ยแหละ ทำตลอด
น้องไบรท์บอกกับผมครับว่านี่เป็นการออกมาทำกิจกรรมเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิตของเขา และการออกมาเรียนรู้ในครั้งนี้นอกจากเขาเองจะได้เพื่อนใหม่อย่างน้องมิ้นและสมาชิกของกลุ่มบ้านพี่สอนน้องแล้ว เขายังได้เจอกับพระอาจารย์มาโนชธรรมคารุโก ผู้ก่อตั้งและบุกเบิกบ้านพี่สอนน้องสถานที่เล็กๆที่อบอุ่นไปด้วยการแบ่งปันแห่งนี้ครับ
หลวงพี่ครับแล้วบ้านพี่สอนน้องนี่เกิดขึ้นมาได้ไงครับ
โอ้ยก็แล้วก็แบบมี เป็นติวเตอร์อะเรื่องสอนเด็กนี่ก็คุ้นเคยมา
อ๋อหลวงพี่สอนอะไรมา
บ้านเรา บริหารธุรกิจ
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นติวเตอร์อยู่หน้ารามก่อนไปบวชนะ
ครับ
กลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ยก็จะเห็นเด็กๆเล่นมาบ้านเรามันมันก็รก
คือหลวงพี่ก็มาสอนเด็กใช่ไหมครับอ๋อ
คุยกันอ่าก็คุยกับเด็กๆว่าเอ๊ะเป็นไงบ้างเรื่องการเรียนเรียนดีไหมว่าไม่ค่อยดีหรอกครับทำไมเรียนไม่ดีอ่ะ
อืม
ไอ้คนที่เรียนดีมันต้องไปกวดวิชาแล้วไม่เรียนกับครูต้องไปเสียตังค์เรียนพิเศษอ้าวทำไมอ่ะหนูไม่ไปเรียนกับเขาล่ะ แพงไม่มีตังค์อะไรเด็กก็พูดกัน ทำบ้านนะปลายปีห้าศูนย์เปิดเปิดโครงการปีห้าหนึ่ง
อืม
ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บางทีก็เปิดโครงการเป็นบ้าน ก็อยากให้เด็กๆในหมู่บ้านเราได้มาพบมาเจอกันหมู่บ้านเรามันไม่มีโรงเรียนจากพี่สอนน้องมันก็กลับกลายเป็นว่า ไม่ได้ว่าก็มันมาเรื่องเรียนอย่างเดียวแต่ว่ามีอะไรที่เราจะส่งเสริมกันได้ทั้งเรื่องการ การอะไรการเกษตรเรื่องของคำแนะนำเป็นเรื่องของ การมาพักมาพูดคุยมาสนทนาธรรมอะไรกันแบบนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็ชอบ ส่วนใหญ่หลวงพี่มีเวลาอยู่ที่นี่แค่สองวันสามวันไม่ได้อยู่นานเพราะว่าก็มีกิจส่งที่วัด
วัดหลวงพี่อยู่วัดไหนครับ
อยู่ตรง หลังพุทธมณฑลน่ะนครปฐม
อ๋อไม่ได้อยู่แถวนี้เลยครับ
ขึ้นขึ้นอยู่ อำเภอสามพราน
อ๋อ
เราเกิดที่นี่แต่ว่าไปบวชไกลนะ อ่ะก็ อยากจะฝึกน้องๆในหมู่บ้านเรา เขาโชคดีเขามีคนที่ทำอะไรให้เขาดีแต่ว่าเขาต้องเอาโอกาสตรงเนี้ยสร้างสิ่งที่มันดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ
เขามาเจอมาพบกันคือเราวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีใครมาดูมาแลมาช่วยเราหรอกแต่เราก็ต้องช่วยต้องกัน
บ้านพี่สอนน้องก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจัดเป็นสถานที่ศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆในชุมชนหมู่บ้านต้นลำไย ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และก็ชุมชนใกล้เคียงครับ เพื่อให้เด็กๆได้เข้ามาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ซึ่งนอกจากจะช่วยป้องกันเด็กๆจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนแล้ว ยังเสริมทักษะในเรื่องราวแบบวิถีพุทธให้กับพวกเขาอีกด้วยล่ะครับ
เพราะหลวงพี่คือต้นแบบจริงๆนะคะแบบที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็หลวงพี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะคือแบบยังไงอะแบบ เรื่องแบบช่วยเหลือ เกื้อกูลคนที่แบบ ด้อยกว่าคือเอาน้องๆมาดูแลอะไรเงี้ยแบบดูแลน้องในในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ หลวงพี่อยากทำโครงการดีๆอะไรให้กับหมู่บ้านของเรา ก็หลวงพี่เราตอนก่อนที่จะบวชหลวงพี่เขาก็ไปกับ หมู่บ้านเด็กอะค่ะพอไปอยู่ไปช่วยดูแล หลวงพี่ก็คงชอบเหมือนกันก็เลยอยากกลับมาทำที่บ้านเราบ้างเพื่อมาพัฒนาหมู่บ้านเรา
และสิ่งที่น้องมินได้เห็นจากหลวงพี่ หลวงพี่ทำอะไรบ้าง
หลวงพี่ทำทุกอย่างค่ะแต่ว่าไม่ว่าจะดูแลแขกหรือแบบ หาของมาให้ให้เด็กๆเล่นให้ใช้อะไรเงี้ยแบบสอนธรรมะไปด้วยทำงานทุกอย่างด้วย
ทำงานเนี่ยครับมีอุปสรรคบ้างไหมครับ
อุปสรรค ก็ต้องมีบางอยู่แล้วค่ะ
มีเช่นอะไรบ้าง
บางทีแบบสภาพ บ้านยังไม่พร้อมแบบบางทีไม้ก็หักอะไรเงี้ย สภาพบ้านก็คือเรายังไม่เตรียมพร้อมรับแขกอะไรเงี้ยบางทีน้ำขึ้นมาท่วมสะพานอะไรอย่างนี้ ดินถล่มมั่ง
ดินถล่มเหรอ
ดินค่ะ
เหรอ
แต่ก่อน ไอเนี่ยตรงอะไรอะโบสถ์เก่าอะ
ครับ
เป็นโรงเรียนนะคะมันก็ยุบลงไปแต่นานแล้วค่ะ
อ๋อ
ดินถล่ม
แล้วช่วยกันยังไงอ่ะดินถล่มอ่ะ
หลวงพี่เขาดูแล
ดูเป็นคนดูแลโอ้
ช่วยๆกันซ่อมแซมมา
ช่วยๆค่ะ
แม่ว่าไงมั่ง ที่แบบเราทั้งเป็น เป็นทั้งเด็กที่ต้องเรียนหนังสือด้วยอ่าต้องเป็นลูกสาวที่ดีให้คุณแม่ด้วยกลับบ้านไปก็ต้องช่วยแม่ทำงานบ้านอย่างนั้นอย่างนี้แล้วต้องมาทำกิจกรรมอีก อืม <laughs> แม่เคยบ่นบ้างไหม
ไม่บ่น
ทำไมครับ
ก็ หลวงพี่ ก็ช่วยแม่ก็รู้ว่าช่วยหลวงพี่ค่ะ
แม่ก็รู้ว่าเราทำในสิ่งที่กำกำลังทำในสิ่งที่ดีอยู่ใช่ไหม
อืม ถูก ค่ะ
อืม
นอกจากอิฐก้อนแรกอย่างหลวงพี่มาโนชแล้วนะครับ น้องมิ้นอิฐก้อนเล็กของเราก็มีส่วนสำคัญในการช่วยหลวงพี่สร้างบ้านพี่สอนน้องแห่งนี้ขึ้นมาจนเป็นผลสำเร็จครับ และจากการได้สัมภาษณ์กับน้องมิ้น เธอเป็นคนที่ดูเงียบๆไม่ค่อยพูดแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือการทำหน้าที่ของเธอได้ดีอย่างไม่มีขาดตกบกพร่องนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นเบื้องหลังจริงๆครับ
เดี๋ยวเราไปไหนต่อน้องมิ้น
เราก็เลยไม้เสร็จแล้วก็ไปเอาข้าวเหนียวใส่ในข้าวหลามแล้วเผาตอนกลางคืนนะคะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอา เอาเอาไม้ดำไม้ไผ่ไปเลยป่ะครับ
เอาไปเลย
เอาขึ้นรถไปเลยใช่ป่ะ
ขึ้นรถไปเลย
เอากี่กี่ลำอ่ะ
มีสี่ลำค่ะ
เฮ้ยสี่ลำก็พออ่ะ เอาเลยเดี๋ยวจะไม่มีบทบาท <laughs> หนักว่า
หนัก
อย่าถามนะ
นอกจากที่นี่จะเป็นศูนย์กลางในการสร้างสรรค์ความดีให้กับเด็กๆในชุมชนแล้วนะครับ ในวันที่เรามาถ่ายทำนี้เองก็มีน้องๆทั้งจากพื้นที่ใกล้เคียงและจากต่างจังหวัดมาร่วมกันทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นจำนวนกว่า สี่สิบ คนเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับ คนมาทำกิจกรรมเป็นจำนวนมากขนาดนี้ก็ต้องอาศัยพลังจากอิฐก้อนเล็กหลายๆก้อนมาช่วยกันงานถึงจะสำเร็จลงได้ใช่ไหมครับ
โอปะนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตภุคโต ชีวิตเราบางครั้งเขาก็ชมนะเออฟ้านี่ชมเรานี่เลย
คุณผู้ชมครับกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิรวมถึงการฟังธรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่บ้านพี่สอนน้องมีประจำอยู่เสมอนะครับ
ดีเหลือเกินหล่อเหลือเกินอืม อ่ะ
ซึ่งนอกจากเด็กจากที่อื่นนะครับที่มาร่วมในโครงการแล้วนะครับก็ยังมีเด็กในชุมชนที่มีโอกาสร่วมกับกิจกรรมนี้ด้วย
อาจารย์ได้ยินแป๊บเดียวเห็นไหม
และนี่ก็คือกิจกรรมที่บ้านพี่สอนน้องมีให้กับชุมชนครับ
ชื่อเสียงเราไม่เหมือนครูเนี่ยบางที บางคนชมเราแป๊บเดียวเสียงเราก็หายแล้วความชมบางคนก็เยอะ
คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้นะครับตื่นมาด้วยอากาศที่หนาวเย็นเลยละครับและกิจกรรมแรกนั้นก็คือการเดินสำรวจรอบๆหมู่บ้านนะครับซึ่งหลวงพี่ครับก็จะแนะนำน้องๆเกี่ยวกับเรื่องธรรมะแล้วก็ธรรมชาติเดี๋ยวเราตามไปพร้อมๆกันเลยครับ
บางทีมันเหมือนเป็นการกระตุ้นจูงใจให้เด็กมีฉันทะใช่ไหมแต่นี่ว่า เอ้วันๆได้แต่ห่วงเล่นห่วงสนุกสนานแต่ว่าถ้าหนูมีความใฝ่ดีทำงานบางทีคุณป้าคุณอาเขาเห็นเด็กขยันก็ให้ค่าขนมเนี่ยจริงๆอาจจะทำได้ไม่เยอะแต่ว่าเออเห็นแววเห็นความขยันก็กระตุ้นกันไป
เด็กในชุมชนที่นี่นะครับส่วนใหญ่อยู่ในครอบครัวเกษตรกรที่ฐานะไม่สู้ดีนัก และแน่นอนครับว่าพวกเขามีความเสี่ยงต่อปัจจัยรอบด้านประกอบกับครอบครัวที่ต้องหาเช้ากินค่ำ จึงอาจไม่มีเวลาดูแลเด็กๆ แต่การเข้ามาทำกิจกรรมที่บ้านพี่สอนน้องแห่งนี้ก็ทำให้พวกเขาไม่ต้องเดินอย่างไร้ทิศทางครับ เพราะว่าที่นี่นอกจากจะมีรุ่นพี่ที่อาสาสมัครมาดูแลน้องๆแล้ว ยังมีหลวงพี่ที่คอยให้ความรู้ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมให้อีกด้วยล่ะครับ
ถ้าแบบเดินไปเงี้ยก็มีการสอนกันไปเรื่อยๆค่ะ
บางทีเราก็จำความรู้ดีๆมา
แบบรุ่นพี่ก็มาสอนเราบ้างเราสอนต่อน้องบ้าง
อืมแต่จริงๆแล้วเราก็พยายามนำสิ่งที่หลวงพี่ได้สอนมาใช้ในชีวิตประจำวันเองด้วย
คือหลวงพี่ก็ บวชอยู่ใช่ไหมก็แวะมาเยี่ยมบ้าน เรามาเจอน้องมิ้น เจอเด็กๆที่มาเล่นที่บ้านเราโดยปกติครับก็ชอบถามเขาเรื่องการเรียนเป็นยังไงส่วนใหญ่ทุกคนก็บอกว่าเรียนปานกลางไม่ค่อยดี อ่ะแล้วทำไมเราไม่ถามพี่เขาล่ะให้พี่เขาช่วยบอกพี่ช่วยสอน หรือคนที่เรียนดีเขาทำยังไงก็คือคนที่ต้องไปติวต้องไปเสียเงินอ่ะ แล้วน้องบ้านเราก็ไม่ค่อยมีฐานะเราก็เลยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น เราน่าจะให้มีพี่มาดูแลน้องนะก็พี่สอนน้องมันก็เลยคิดแวบขึ้นมา เราทำงานอยู่กับเด็ก สิ่งสำคัญคือเราต้องเป็นผู้กระจ่างแจ้งอ่ะ เราต้องเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยต้องให้พ่อแม่เขาไว้วางใจโดยเฉพาะกับน้องๆผู้หญิงผู้สาวเราจะไป มีลับลมคมในหรือทำให้เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะพระทำไปเพื่ออะไรพระเรียกร้องผลประโยชน์เรื่องธุรกิจอะไรเนี่ยอันนี้มันต้องรักษาเรื่องวินัยตอนนั้นที่ทำก็เราคิดว่า ก็ทำแบบพระพระโอกาสของความเป็นพระนี่ก็คือว่าเรามีความความไม่ ไม่มีความน่ากลัวเราก็รู้ว่าอ๋อเราเป็นพระ พระก็คงจะต้องมีธรรมะใช่ไหมให้ลูกให้หลานเขาบ้านเราก็เป็นที่โล่งๆอ่ะมองมามันไม่มีอะไรที่จะไปน่าหวาดกลัวหรือมีภัยอะไร ความเป็นพระก็เลยทำให้ผู้ปกครองอาจจะโล่งใจ พระก็ไม่ได้มาสูบมาหวังธุรกิจอะไรกับลูกเขาหรือพระก็คงจะแบบ ไม่ได้สอนอะไรเลวไหล <laughs> นะ
ครับ
พอเขาไว้วางใจพระเขาก็ ก็น่าจะเห็นดีเห็นงาม
อืม
มีลูกมาอยู่บ้านพระมาเจอกันที่บ้านพระทุกคนก็คงจะ ปลื้มใจ
ครับ เด็กรุ่นใหม่อย่างอย่างน้องมิ้นหรือว่าเพื่อนๆน้องมิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีส่วนช่วยในการที่แบบว่าทำทำให้บ้านนี้แข็งแรงขึ้นมาเยอะไหม
ก็ ดีมากเป็นกำลังใจให้หลวงพี่เพราะว่าบางครั้งเราอยู่ไกลบ้านกับวัด
ครับ
ร้อยกิโลประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
เรื่องการเดินทางดีเป็นอุปสรรคอยู่ทางนี้บางทีก็ต้องฝากฝังเนาะ เออตรงนี้หลวงพี่ต้องการเอกสารตรงนั้นบางครั้งหลวงพี่ต้องไปติดต่อคนที่นั่นที่นี่นะหรือบางครั้งจะมีคนมาหาหลวงพี่นะครับหลวงพี่ยังไปไม่ทันยังไปไม่ได้ช่วยต้อนรับด้วยหรือบางที
ครับ
ก็ช่วยบอกพ่อบอกแม่หรือบางทีช่วยเปิดอีเมลดูเอกสารเอาอันนี้ให้เขานี่อันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีน้องๆไม่มีคนที่คอยรับรู้เรื่องราวต่างๆไปบอกต่อกัน มันมันก็ทำอะไรมาถึงตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
อืม แล้วหลวงพี่คาดหวังอะไรกับ เด็ก
ตอนทำแรกๆก็คุยคุยกันหลายคนว่าท่านทำไปทำไมส่วนใหญ่คำถามนี้นะครับโอ้ยเราทำไปเราจะได้อะไร จริงๆหลวงพี่ก็คิดว่าการจะได้มันไม่ได้วันสองวันนี้หรอกนี่แหละรอพวกนี้โตวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นนักศึกษานักเรียนผู้ ผู้เข้าไป ในมีบทบาทในสังคมแต่ว่าเรามีบ้านอย่างเงี้ยที่เราเคยได้มาเจอมาช่วยกันวันหนึ่งคือวันนี้เรา เราก็ฝึกการเป็นผู้ให้เขาในวันหนึ่งนะนะเราได้ทำให้เกิดการช่วยเหลือเราได้ให้กันเนี่ยนี่บางคนบอกเป็นการสปอยเด็กหรือเปล่าทำให้เด็กเห็นแก่ตัวเอาจะรับหรือเปล่ามันไม่ใช่นะเราได้ช่วยคนที่คิดว่าเขาลำบากจริงๆอ่ะถ้าคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเขามีโอกาสเขาก็จะคิดถึงว่าเขาจะได้ช่วยคนอื่นได้บ้างอันนี้ก็ถือว่ามันคุ้มค่าแหละ
ทางของโรงเรียนบ้านบ้านพี่สอนน้องเนี่ยครับ คือคืออะไรครับ
คือ ต้องบอกว่า ถ้ามองว่าคืออะไรมันก็คือการที่ชุมชนเรามีที่สร้างสรรค์อะไรสักสักอย่างหนึ่งอ่ะมันมันคือบ้านของพระที่พระไปอยู่ ไปบวชที่อื่นแต่ว่าพระก็คิดถึงบ้าน แล้วก็อยากให้คนในชุมชนเนี่ย มาเห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือกันทุกอย่าง คือเรามีสถานที่ที่ ที่ที่ทำให้เรามีน้ำใจแสดงออกต่อกันได้เต็มที่ ทุกเรื่องทุกอย่างที่สอนน้องปลายทางมันต้องเป็น บ้านที่มีความดีอ่ะเอาความดีในเรื่องธรรมะที่พระคนหนึ่งได้รู้ได้รับ ทุกคนเอาไปใช้ด้วยเอารับไปด้วย
ครับ
พระเป็นยังไง ตัวตนหลวงพี่เป็นยังไงคงอยู่ในบ้านเนี่ยเห็นหมดแหละ
ครับผม
ก็ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้แบ่งเบาภาระหลวงพี่บ้างเพราะหลวงพี่ก็เหนื่อยมากทำตรงนี้ก็เพื่อให้ชาวบ้านในชุมชนจริงๆ คือเป็นผู้ที่จะให้จริงๆค่ะให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทนด้วยก็ หลวงพี่มีความรักมากจริงๆในการคาดหวังค่ะก็อย่างแรกก็ต้องต้องการให้น้องเป็นคนดีทุกคนใช่ไหมคะ ในสังคมเรานี่ก็แบบมีคนดีกับคนไม่ดีปะปนกันไปแต่เราอยากให้มีคนดีมากที่สุดใช่ไหมคะถ้าเรามีความรักให้กันเนี่ย ความดีก็จะเกิดเองขอให้หลวงพี่ทำต่อไปเพราะหลวงพี่เป็น แกนหลักของพวกเราค่ะ
หลวงพี่มาโนชก็ รู้สึกว่าท่านเป็นพระที่ ดีมาก ช่วยเหลือชาวบ้านไม่ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยครับ มีแต่จะให้ แล้วน้องมินก็ เป็น ผู้ที่เหมือน สานต่องานของพระอาจารย์นะครับ ก็ ในวัยนี้ถ้าเป็น วัยรุ่นคนอื่นก็อาจจะ เหมือนแบบ เหมือนผมอะ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรแต่น้องมิ้นก็ ช่วยช่วยน้องๆช่วยสอนสอนการบ้านอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ช่วยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันขอบคุณนะครับที่ทำให้ ผมได้ รู้จักชีวิตในชนบท รู้จัก ความเป็นอยู่ที่พอเพียงครับ ไม่ต้องมีอะไรอำนวยความสะดวกมากแต่ก็อยู่ได้อย่างมีความสุข
บ้านพี่สอนน้องเป็นแหล่งรวมของก้อนอิฐไม่ว่าจะเป็นอิฐก้อนแรกอิฐก้อนเล็กหรือว่าอิฐอีกหลายๆก้อนที่อยากจะเห็นชุมชนและสังคมดีขึ้นด้วยการแบ่งปัน แม้ว่าวันที่เราลาจากมานี้นะครับกลุ่มเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมกำลังจะกลับบ้านไป แต่หน้าที่ของพี่อิฐก้อนเล็กที่บ้านแห่งนี้ ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าปลายทางของที่นี่อยู่ตรงไหน แต่การที่ทำให้คนรอบข้างมีใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มรวมถึงทุกๆสิ่งที่พวกเขาได้ตั้งใจทำก็คงจะทำให้พวกเขานั้นมีความสุขแล้วใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับหัวใจที่เรียกว่าสาธารณะอย่างแท้จริง
จากแนวทางที่อิฐก้อนแรกอย่างหลวงพี่มาโนชนะครับได้วางไปสู่การทำงานให้กับอิฐก้อนเล็กอย่างน้องมินและก็เพื่อนๆทำให้บ้านพี่สอนน้องห้องเรียนนอกกะลาแห่งนี้เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้แล้วก็การแบ่งปันได้เป็นอย่างดี ทั้งจากเด็กที่อยู่นอกพื้นที่แล้วก็เด็กๆในชุมชนเองครับ และก็คงจะดีไม่น้อยนะครับถ้าหากทุกๆชุมชนจะมีห้องเรียนที่เต็มไปด้วยการแบ่งปันและก็ความหวังดีให้กับกันแบบนี้ครับ วันนี้อิฐก้อนแรกหมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาใหม่ครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย พี บี เอส วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม้เติบใหญ่แต่กิ่งก้านสาขา โน้มน้อมกิ่งลงมาให้ประชาได้ประโยชน์อนันต์ กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ไม้พันธุ์ดีของสังคม เขา เป็นคนพรวนดินรดน้ำ เขา ยังคงรดน้ำพรวนดิน แต่เขา มีอิสระอยู่ในใจ เขา มีผลงานอันยิ่งใหญ่ เขา ก็เลยมีสุขเหนืออื่นใด